สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่รักทุกท่านจ้าเรียบเกียวเรียวๆเต็งตองชาแนลมาแล้วจ้า วันนั้นเผ็ดวันนี้แก้ตัวเอาสามเม็ดพอ ตำซั่วจะตำซั่ว ตำซั่วตำซั่วผงนัวผงนัวมันแสบน้ำผงนัวนี่ มันแสบน้ำยางดอกคือ แมว ปลา ปลาตก เอ้ยเห็นบอกไอ้บางนาวไอ้ยังก็ กระเทียม อ่ะโอเคเสร็จ <laughs> บ่แม่นตำพริกอะเสร็จตำพริกอะเสร็จ ตำพริกเสร็จ มาปรุงรสชาติกันเลยจ้ะ เตรียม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  นี่ตำซั่ว เกลือเทศ มะนาว มะนาวก็ยังอันนี้นะมะนาว เอาหน้าใหม่ดีกว่า เดี๋ยวมะนาวใหม่ดีกว่า เอาในตู้ใหม่ มาแล้วจ้ะมะนาวมะนาว มันจะออกเปรี้ยว เอารสชาติเปรี้ยวหวานหน่อยวันนี้ เอาออกรสชาติเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน นี่จ้า มันจะเปรี้ยวหวานตรงนี้แหละ เพราะทุกครั้งเรา ทุกครั้งเราตำเนี่ยเขาจะใส่น้ำตาลน้ำตาลทรายเนาะน้ำตาลทรายแต่ชุดนี้เราจะเอาน้ำตาลมะพร้าวใส่ เอาน้ำตาลมะพร้าว เอาเปรี้ยวหวานหน่อยนึง จะออกเปรี้ยวหวานบ่ได้เด้จ้า เอาเปรี้ยวหวานนี่บ่ได้เด้เพราะว่า เพิ่นสิถามมา โอ้ตำส้มตำหรือตำไอ้หรือ หรือทำของหวานสิว่าอีกละ พ่อแฟนไม่ชอบเด้อ หวานส้มตำมันหวาน ไปน้ำตาลให้มันเข้ากันก่อน อ่า ตามด้วยน้ำปลาร้า ปลาร้าใส่ทัพพีครึ่งเด้อ เพราะว่าเราจะตำ จะตำซั่วตำซั่วตำป่าตำบ่ได้ตำปลาเด้ตำซั่วใส่แต่ขนมจีนอย่างเดียวเพราะว่าเราบ่มีเครื่องอื่น แล้วก็น้ำปลาครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพีย่อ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  แล้วก็เส้นไม่เยอะหรอกจ้ะพี่น้อง เอาเส้นสักหยุบมือหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย ขนมจีนเราจะไม่ใส่หมดถาดเพราะว่าเผื่อลูกสาวอยากจะกินด้วย จ้าลูก ค่ะโอ้ยเออในสัปดาห์ตังลูกคอย จะไม่ใส่หมด ใส่แค่ อันนี้น่าจะโอเคแล้ว โอ้โอลายเด้ ลายเด้ว่ามันหน่อยๆเด้นี่ ว่าตำแห้งเด้อจ้าอย่าตำแห้งเขาแค่โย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 ให้มันเข้ากัน เพราะว่าน้ำจีนถึงน้ำแหนมกะนี่แล้ว อืม มะเขือเทศเป็นหน่อยแท้บัดนี้ เอาบ่ลงโคลงสากแห้งเด้อจ้าแค่ขยับขยับอันนี้แล้ว อืม เอาไปเจ้าจอดจอด อืม ฝีมือการตวงจริงๆ ฝีมือข่อยสุดยอดในการตวง ถ้าจับแน่น ว่าไม่ยังนะพี่น้อง เคยตำ เคยตำส้มตำขายเขาก็เลยกาถือนะว่า ใส่ บักฮุงยุบแค่นี้เขาจะใส่เครื่องปรุงซ้ำใดเขาซ้ำเขากะกาถือเพราะว่าถ้าพี่นี่ก็เป็นถ้าพี่ตวงอยู่แล้วสตอเบา ใส่ไปเลยจ้ะ พริกป่นนี่เข้ากันเลยจ้ะ สรุปตำขนมจีนหรือตำอะไรเนาะ โอ้สตอเบาป้าดพี่น้อง เนี่ยสตอเบาโรยเลย ออกเปรี้ยวหวานเขาบอก พี่น้อง พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า ส้มตำ ตำขนมจีนใส่โอ้สตอเบา พร้อมเสิร์ฟจ้า พี่น้อง ไป เราลุยกันเลยจ้า เอาให้แปดนาทีเราพี่น้อง ส้มตำ วันนี้ มึงมึงแต่ว่า มันมีบอกไอ้ ซิมซิมพี่น้องซิม ซิมแล้วสตอเบาต้องใส่มือกินยังแสบเนาะ ต้องกินมือได้อร่อย เราลงไปเก็บผักพายซะแล้วผักพายอยู่หน้าบ้านกำลังแตกยอด ผักพายก็คือผักกันจองเฮาแหละพี่น้อง บ่เห็นเบิดเพราะว่าเก็บไปหลายมือละเราจะไปหาเก็บมาปอกอีกอยู่ อยู่ข้างทางเนาะอยู่หน้าบ้านข้างคลอง เก็บมาปอกไว้เวลาจะกินเท่ากับโรยส้มตำเท่ากับ การเรียบร้อยเลย หั่นแซ่บเรียบร้อยเลยจ้ะ มีเครื่องปรุงครบ เราอยากตำยำใดก็ตำง่ายๆส้มตำ แต่ว่าเรื่องส้มตำเนี่ยเราต้องตำกินหลายคนมันยังแซ่บเนาะ คลิปนี้เจอคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย